เราทำกรรมฐานนะแล้วก็คอยรู้ทันจิตที่เคลื่อนไป จิตก็ตั้งมั่นเคลื่อนอีกรู้ทันอีกก็ตั้งมั่นอีก ฝึกอย่างนี้มันเคลื่อนไปในโลกของความคิด บางทีก็เคลื่อนไปที่กาย เวลาทำในรูปแบบนี้จิตมันมักจะเคลื่อนไปสองที่คือเคลื่อนไปที่กายกับเคลื่อนไปที่จิต จิตเคลื่อนไปคิดนะ แต่เวลาเราฝึกซ้อมอย่างนี้ให้มากนะจิตเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้เนี่ยพอเรามาอยู่ในชีวิตประจำวันนะ เราจะสามารถเจริญสติในชีวิตประจำวันได้การเจริญสติในชีวิตประจำวันนะ จิตสามารถเคลื่อนไปได้6ช่อง ไม่เหมือนตอนที่เราฝึกในรูปแบบคล้ายๆซ้อมรบอ่ะ ไม่เหมือนจริงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าซ้อมจุดที่สำคัญไว้จิตเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้ เคลื่อนไปที่กายก็รู้เคลื่อนไปในความคิดก็รู้นะ แล้วพอออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยบางทีก็เคลื่อนไปในความคิดบางทีเคลื่อนมาที่กาย บางทีเคลื่อนไปทางตาไปดูรูป เคลื่อนไปฟังเสียงเคลื่อนไปดมกลิ่นเคลื่อนไปลิ้มรสเคลื่อนไปรู้สัมผัสที่กายเคลื่อนไปคิดนึกที่ใจนั่นไปได้6ช่อง เพราะฉะนั้นอยู่ๆพวกเราจะ ก็บอกจะหัดเจริญสติในชีวิตประจำวันนะ มันทำไม่ไหว ช่องทางที่จิตหนีไปนั้นมันเยอะเหลือเกิน ก็ซ้อมซะก่อนนะ ซ้อมอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของเราแหละแล้วจิตเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้ ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไปคิดนะ ถ้าตรงนี้เราชำนาญแล้วต่อไปอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยจิตเคลื่อนไปที่ไหนมันรู้หมดนะ